เผยโฉม iQOO Neo สิบ Pro Plus ดีไซน์ลายหมากรุกแบบพิกเซล และกล้องหลังคู่ ล่าสุด iQOO Neo สิบ Pro Plus ได้เผยโฉมดีไซน์อย่างเป็นทางการออกมาแล้วครับ โดยมาพร้อมกับความแปลกตาที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งดีไซน์ของ iQOO Neo สิบ Pro Plus มาในดีไซน์ด้านหลังที่เป็นกระจกเผยให้เห็นถึงรูปแบบกระดานหมากรุกแบบพิกเซลที่โดดเด่นมากๆเลยครับ และยังมีการไล่ layer สีน้ำเงินเข้มไปถึงสีฟ้าอ่อนอย่างลงตัวด้วยครับ ช่วยให้มีรูปลักษณ์ที่ดูมีชีวิตชีวา และได้แรงบันดาลใจมาจากเทคโนโลยีขั้นสูงด้วยครับ และได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีขั้นสูงกล้องหลังรุ่นนี้ให้มา สอง เลนส์แบบทรงสี่เหลี่ยม โดยมีสัญลักษณ์ โอ ไอ เอส ที่ยืนยันว่ามีระบบกันสั่นในตัวมาให้ด้วยครับ รวมถึงกรอบด้านข้างเป็นแบบแบน และมีพื้นผิวเคลือบโลหะแบบขัดเงา ตาโลโก้เป็นแบบเรียบง่ายแต่ดูโดดเด่น iQOO Neo สิบ Pro Plus เตรียมที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่ประเทศจีนภายในเดือนพฤษภาคมนี้ครับ